สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำตาลปี๊บหอมกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ในกระทะนี้ก็เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำตาลปี๊บหอม ก็คือการเอาน้ำมะพร้าวนะคะ กับน้ำตาลปี๊บเนี่ยมาเคี่ยวด้วยกันนะคะ ตอนนี้น้ำมะพร้าวของเราเนี่ยก็เดือดแล้ว มีอัตราส่วนคือน้ำมะพร้าว 300 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนี่ 500 กรัมนะคะ พอน้ำมะพร้าวเดือดเราก็เอา น้ำตาลเนี้ยใส่ลงไปในกระทะค่ะ การที่เราเอาน้ำตาลกับน้ำมะพร้าวมาเคี่ยวกันเนี่ยนะคะ ทำให้เกิดความหอม นะคะ ทำให้น้ำตาลเนี่ยหอม แล้วก็ สีเข้มข้นนะคะ เวลาเคี่ยวไปแล้วสีจะเข้ม เวลาทำขนมสีขนมของเราก็จะสวยค่ะ จากนั้นเราก็คนค่ะ คนให้น้ำตาลกับ น้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ นับตั้งแต่ใส่ลงไปเนี่ยค่ะ ก็ประมาณสัก 15 นาทีถึง 20 นะคะ ถึง 20 นาที ใช้เวลาประมาณนี้นะคะ เคี่ยวไปให้เหนียว จนมีฟองเล็กๆ ไม่มีฟองใหญ่ วิธีสังเกตนะคะ สีของน้ำตาลก็จะเข้มขึ้น นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ อันนี้น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วนะคะ ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะลดน้ำลงบ้างก็ได้นะ น้ำอะ ลดน้ำให้น้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดน้ำประมาณนี้ค่ะ จะกำลังดี จะหอมดีค่ะ แล้วสีก็สวยค่ะ ค่ะ ก็จะเคี่ยวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรามาดูว่า มาดูว่า น้ำตาลที่เราเคี่ยวแล้วเนี่ย เคี่ยวเสร็จแล้วเป็นอย่างไร นะคะ ดูน้ำตาลนะคะ อันนี้ที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ สีก็ทำไมคะ จะเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ วิธีการดูน้ำตาลก็คือว่าให้เหนียวประมาณนี้ค่ะ นะคะ เวลาเรายกขึ้นมา อีกวิธีหนึ่ง เวลาเป็นเครื่องกำกับกว้างๆนะคะ เราอาจจะใช้มือเนี่ยแตะ ถ้าหนึบๆก็โอเคค่ะ แปลว่าใช้ได้ นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ สีเข้มขึ้น มันทำให้ขนมเราสวยค่ะ นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ เวลาทำขนมแล้วจะหอมค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้เขาเดือดจน ได้เวลาแล้วก็เอามือแตะหนึบๆนะคะ มีการดูได้2วิธีนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องกำกับ แล้วก็ ใช้วิธีสังเกตนะคะ ให้หนึบๆก็ใช้ได้ ตอนนี้มีคำถามว่าถ้าเกิด เคี่ยวน้ำตาลแบบนี้แล้วไปทำอะไรได้บ้างนะคะ เอาไปทำขนมที่เข้ากับมะพร้าว เช่นไส้ขนม สอดไส้ ไส้ขนมต้มขาว การทำข้าวตู การทำข้าวตอกตั้ง หรือจะไปใส่กับ แป้ง เช่นทำขนมเทียน ขนมเข่ง นะคะ ได้มากมายค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการให้ขนมเราเกิดความหอมขึ้น เราก็จะใช้เคี่ยวกับน้ำมะพร้าวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเคี่ยวไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ จน ได้ที่นะคะ สำหรับวันนี้ การทำ น้ำตาลปี๊บหอมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืม กดไลค์และกดแชร์ และก็ติดตามเราด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำตาลปี๊บหอมนะคะ